ลูกทรพีนางปุ้ย วันนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจจะต้องนำนำปุ้ยไปฝากขัง
ค่ะ
คงไม่ต้องทวนอะไรกันแล้วนะฮะอย่างที่บอกอยากจะได้เงินฌาปนกิจพ่อ ห้าหมื่นเพราะตัวเองติดพนันก็เลยลวงอำพรางจับพ่อมัด
อืม
ตีเผาพ่อทั้งเป็นหลังจากนั้นก็มาแหกตาสื่อแหกตาตำรวจว่าพ่อตายในกองเพลิงตัวเองอยู่บ้านเปิดภาพวันนี้จะต้องหิ้วลูกทรพีไปฝากขังหน่อยฮะเพราะว่าวันนี้ตัวของปุ้ยที่เคยปฏิเสธแล้วเงียบมาโดยตลอดเดี๋ยววันนี้จะให้ฟังอะไรเต็มๆนะฮะเอาเปิดภาพเลยครับเก้าโมงฮะนี่นักข่าวเอามาแย่ปากอีกไม่ตอบฮะเอาไม่ตอบก็ฟัง
ค่ะ
ปุ้ยอยากมีอะไรพูดไหมน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ยายอยากพูดไหม
คุณผู้ชมครับอันนี้เอาตัวไปฝากขังเลยแล้วกันนะฮะหลังจากนั้นเขาต้องส่งสารกาฬสินธุ์ครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้น <coughs> ช่องแปดสังเกตพฤติกรรมของปุ้ยผ่านทางกล้องวงจรปิดของโรงพักพบว่า อันนี้คือตอนจะออกมาแล้วนะอ่ะเปิดเสียง
ปุ้ยปุ้ยตอนนี้สำนึกผิดหรือยังครับ
ขอโทษใครไหมปุ้ยกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยากขอโทษพ่อไหมอยากขอโทษสามีไหม
เดี๋ยวขอให้เราทำงานก่อนนะ
อยากขอโทษลูกไหมปุ้ยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ลงบันไดนะปุ้ยระวังนะ
ระวังนะตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วปุ้ยรู้สึกไงบ้างครับ
ปุ้ยอยากขอโทษใครไหมสุดท้ายแล้วครับปุ้ย
ขออนุญาตครับ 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 หนูเป็นหนี้พนันเท่าไหร่ลูก
หนูเป็นหนี้พนันเท่าไหร่คะลูก
คิดนานไหมที่จะฆ่าพ่อครับ
ปุ้ยรู้สึกผิด
ปุ้ยอยากจะขอโทษพ่อไหม
รู้สึกผิดไหมอยากจะบอกอะไรกับทางที่บ้านหรือว่าทางคุณพ่อไหมถ้าพ่อรับรู้ได้อย่างเงี้ย
บอกจักหน่อยแน่
ขอโทษพ่อได้นะปุ้ยอยากอะไรอยากบอกอะไร
ครับนี่ฮะเอาไม่ต้องฟังอะไรแล้วเพราะว่าจริงๆเขาไม่ตอบเลยให้ถามร้อยคำถามเยปุ้ยก็ไม่ตอบขวามือคือภาพวงจรปิดให้เห็นนะฮะว่าเจ้าตัวเหมือนกับน่าจะปลงแล้วแหละเพราะเขาบอกว่าเบื้องต้นก็ใช้ชีวิตตามปกตินะฮะในตารางในห้องขังแต่ตอนนี้ต้องเข้าเรือนจำกลับมาตรงนี้ล่าสุดคุณผู้ชมจะไม่เคยได้ยินคำสารภาพจากปากปุ้ยแต่ตำรวจจับไม่ผิดตัวถามว่าเพราะอะไรนี่คือนาทีการสอบซึ่งอันนี้เปิดได้
ค่ะ อืม
เพราะต้องชมตำรวจของชัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอก กฎแห่งกรรมว่าไวแล้วแต่ตำรวจไวกว่าประเด็นคือนาทีสอบยังตลบตะแลงแหกตาตำรวจนะฮะเป็นนาทีตำรวจสอบครั้งแรกโกหก
ใช่ค่ะ
ดูนาทีตอนโกหกหน่อยไหมก่อนที่ตำรวจเขาสอบเขาถามย้ำสองร้อยกว่าครั้ง
อืม
ถามจนกระทั่งสุดท้ายมันต้องคายคำตอบว่ามันจัดฉากฆ่าพ่อเอาเอาตอนตลบตะแลงขึ้นมาก่อนเอาคลิปตัวที่หนึ่งเปิดเลย
เห็นนั้นเห็นมีคนเตือนว่าไฟไหม้หรือเปล่าครับ
เอาก็พ่อรู้จักไหม
แล้วทำไมหนูไปสงสัยว่ามันไฟโทรทัศน์หรือเปล่าทั้งที่เป็นจุดที่พ่อตัวเองนอนเนี่ย
เอาก็พอนอนอยู่แบบที่นี่พอเปิดไฟนอนทุกมื้อเนาะแต่ว่าจังได๋
แสดงว่าหนูไม่ได้มีความรักความห่วงใยพ่อเลยใช่ไหม
บ่มีตีถามแม่เบิ่งที่หลังมีแต่หนูเป็นคนเลี้ยง
ไม่แล้วคนเขามองไปเนี่ยด้วยสายตาเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเห็นเป็นไฟเนี่ย
มันเห็นเป็นไฟเด็กว่ามันสิรู้จักตี
นะวิญญูชนเนี่ยเขามองดูเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ามันน่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่าเนี่ย
เด็กว่ามันสิรู้จักนี่มันขึ้นไฟปิ๊บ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 หน่อยนึง มันไม่ได้ดูดู
แล้วสุดท้ายมันเป็นไฟจริงๆไหมถึงเนี่ย
เอาเป็นไฟจริงๆหนูก็สิรู้ตี
แต่สุดท้ายมันเป็นไฟจริงๆไหม
แต่หนูสิรู้ตีว่ามันสิเป็นจังซี่
คุณผู้ชมนี่คือนาทีเถียงปากเอ่อเขาเรียกอะไรนะปากแข็งนะฮะถ้าภาษาภาษาชาวบ้านนาทีปากแข็งเสียงดังด้วยนะฮะใส่ตำรวจเพลกลับไปใหม่แล้วลองอ่านซับไตเติลที่ขึ้นให้ดูปรากฏว่าเขาเถียงว่าเขาไม่ได้เผาและเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมหนูไปสงสัยว่ามันไฟโทรทัศน์หรือเปล่าทั้งที่เป็นจุดที่พ่อตัวเองนอนเนี่ย
เอาก็พอนอนอยู่แบบที่นี่พอเปิดไฟนอนทุกมื้อเนาะ แต่ว่าจังได๋
แสดงว่าหนูไม่ได้มีความรักความห่วงใยพ่อเลยใช่ไหม
บ่มีตีถามแม่เบิ่งที่หลังมีแต่หนูเป็นคนเลี้ยง
ไม่แล้วคนเขามองไปเนี่ยด้วยสายตาเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเห็นเป็นไฟเนี่ย
มันเห็นเป็นไฟเด็กว่ามันสิรู้จักตี
นะวิญญูชนเนี่ยเขามองดูเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ามันน่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่าเนี่ย
เด็กว่ามันสิรู้จักนี่มันขึ้นไฟปิ๊บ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 หน่อยนึง
นี่คือนาทีเถียงคอเป็นเอ็นนะฮะประมาณว่าตำรวจก็ด่าเจ็บเหมือนกันนะฮะตำรวจสืบเจ็บสืบเจ็บตรงที่ว่าเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้แล้ววินยูชนเขายังต้องเข้าไปเลยว่าพ่ออยู่นั้นทำไมไม่เข้าไปหาพ่อ ปรากฏตำรวจเล่าให้ฟังถามมันไปสองร้อยกว่าครั้งสุดท้ายเข้าใจว่าครั้งที่สองร้อยกว่ามั้งเพราะเค้นกันข้ามคืนนี่เป็นภาพเปิดได้แล้วนะดูนาทีสารภาพใช่ไหม
ค่ะ
คลิปต่อมานาทีสารภาพฮะยอมรับอ่ะเปิดเต็มๆฮะ
มองไปเนี่ยด้วย
ม้วนม้วนไว้
ม่วนม่วนได้กัน
ม้วนแล้วก็หนูก็เฮ็ดคือจั่งฟังนี่หนูก็เกี่ยวเกี่ยวมาใส่เลย
อืมเกี่ยวเกี่ยวแล้วกันนี่บอก
แต่
แล้วบ่กูบอก
เราว่าเราบ่มีแรง
ตอนนั้นเราเรา
เราว่าเราเมาเราว่าสิอย่าเฮ็ดเลาเราว่า ที่นี่หนูดึงดึงดึงมาสายไฟมันเลยแตกขาด
ตอนนั้นเรานอนได้บอก
คุณผู้ชมครับนี่คือยอมเล่าเรื่องสายไฟ
ใช่ตอนเอาตอนม้วนพันมือพันยังไงแล้วพ่อเนี่ยยังบอกเลยว่าอย่าทำพ่อ
ใช่ไหมเมย์ โอ้โห โคตรโหด แกไม่มีแรงฟังฟังเปิดเปิดเสียงรอบคือตำรวจ
ที่นี่
เจ้าหน้าที่เขาบันทึกเอาไว้
หนูดึง
ม่วนม่วนได้กัน
มันจะช็อตสั้นๆ
ม้วนแล้วก็หนูก็เฮ็ดคือจั่งฟังนี่หนูก็เกี่ยวเกี่ยวมาใส่
โอ้โห
อืมเกี่ยวเกี่ยวแล้วกันนี่บอก
เลย แต่
แล้วบ่กูบอก
เราว่าเราบ่มีแรง
ภาพนิ่งรวด
ตอนนั้นเราเรา
เราว่าเราเมาเราว่าสิอย่าเฮ็ดเลาเราว่า ที่นี่หนูดึงดึงดึงมาสายไฟมันเลยแตกขาด
ตอนนั้นเรานอนได้บอก
คุณผู้ชมครับ
ม่วนม่วนได้กัน
จำภาพคุณตาที่คุณตาบุญเลี้ยงใช่ไหม
ตาบุญเลี้ยง
แล้วก็รักลูกมากก็เลยตั้งชื่อว่าบุญอะไรนะ
บุญทิวา
บุญทิวาเนี่ยฮะและตอนนี้เธอสิ้นบุญไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่คือตอนสารภาพแล้วนะเพราะเราจะไม่มีทางได้ยินจากปากของนางปุ้ยเลยจนกระทั่งตำรวจเขาบอกเขาไม่ได้จับผิดตัวนะเนื่องจากว่าสุดท้ายเนี่ยมันโดนเค้นข้ามคืนปุ้ยมาเลยยอมรับว่ามันเอาสายไฟพันพ่อ
อืม
และดูตอนเล่า คือตอนแรกเนี่ยคือคำโกหกคลิปที่หนึ่งที่เปิดให้ดูเถียงคอเป็นเอ็นแต่ตำรวจเขามีหลักฐานหมดเขาไม่เปิดให้มันดูเท่านั้นแหละฮะว่าเขาเห็นว่าเองออกบ้านกี่โมงเองกลับบ้านกี่โมง คุณผู้ชมครับมีอีกช็อตหนึ่งช็อตสำคัญเมื่อวานเราเปิดลูกทรพีคนนี้
ค่ะ
ตอนที่ไปซื้อยาเบื่อหนู
ค่ะ
แล้วตำรวจไปเจอว่าเองน่ะเอายาเบื่อหนูผสมผัดเผ็ดกบเพราะคุณตาบุญเลี้ยงแกชอบกินผัดเผ็ดกบ นาทีผัดเผ็ดกบแล้วใส่ยาเบื่อหนูตำรวจก็ไปเอาภาพมาจนได้
ใช่ค่ะ
ของชัยต้องชมนะฮะว่าไวมากและตำรวจเอ๊ะคดีนี้มันเลยกระชากหน้ากากลูกทรพีออกมาได้หวังแค่ห้าหมื่นและจะฆ่าพ่ออ่ะเปิดภาพหน่อยที่ตอนผัดเผ็ดกบมันเป็นยังไงเม
คือตำรวจไปเอาภาพจากคลิปมือถือของปุ้ย
นี่
iPad ของปุ้ยค่ะ ปรากฏว่าพอเขาทำผัดเผ็ดกบให้พ่อ เขามีการถ่ายคลิปเอาไว้ตอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของวันที่ สามสิบ มกราคม ก็คือทำอาหารเสร็จถ่ายภาพเอาไว้ ไม่รู้จะเป็นหลักฐานหรืออย่างไร แล้วหลังจากนั้นก็เอาผัดเผ็ดกบที่ใส่ยาเบื่อหนูเนี่ยไปให้พ่อกินค่ะ
แต่ปรากฏพ่อยังไม่ตาย
ใช่ เพราะกินไปนิดเดียว
แต่พ่อกินไปนิดเดียว นี่ฮะ เอาภาพวงจรปิดตอนซื้อยาพิษมาใช่ไหมเอาขึ้นมาเปิดคู่กัน ขอชื่นชมคดีนี้ผมจะชมบ่อยมากเลยนะตำรวจคล้องชัยกับกาฬสินธุ์
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นแบบอย่างให้กับหลายๆโรงพักว่าไม่ใช่คดีไฟไหม้แล้วปิดคดีว่าตายในกองเพลิงคดีนี้เพราะตำรวจเขาเอ๊ะตั้งแต่มือมัดสายไฟ
ใช่
เขาก็เลยเริ่มจับพิรุธและเป็นคดีที่ตำรวจไม่ยอมคุยกับนักข่าวด้วยเพราะตำรวจกำลังไล่ล่าฆาตกรอยู่และตำรวจเก็บมาหมดจนกระทั่งมันยอมสารภาพเดี๋ยวลองเพลขวามือให้ดูตอนสารภาพหน่อยก็ได้ที่ภาษาทิตบอกว่ามันมัดมือพ่อยังไงอ่ะ และนี่คือคลิปผัดเผ็ดกบ
อืม
เข้าใจว่าคงถ่ายเมนูเอาไว้ แล้วพ่อดันรอด
ค่ะ
นี่
คือตอนสารภาพนี่คือโหดร้ายมากนะ
ทำไมอ่ะ
คือตอนเล่าเนี่ยตำรวจถามแล้วพ่อไม่สู้เหรอ คือเขาก็เล่าแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นบอกว่าแกไม่มีแรง แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นพอเอาสายไฟมัด พ่อก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้ แกเมาแล้วแกก็พูดว่าอย่าทำแบบนี้
นี่ฮะ
อืม
อ่ะทั้งหมดนี้ขอชื่นชมนะฮะเวลาตำรวจเขาทำงานแล้วก็คลี่คลายคดีของชัยใช่ไหมกาฬสินธุ์นี่ฮะเพราะ
ค่ะ
เมื่อกี้อะไรหนองปือป่ะ
หนองปรือชลบุรีค่ะ
อ่าเมื่อกี้หนองปลือ สองอารมณ์
ค่ะ
ของชัยเอ๊ะทุกเรื่องจนจับได้หนองปลือเหยื่อพูดไม่ได้สั่งให้เหยื่อพูดได้แล้วค่อยมาให้การไม่เดี๋ยวหนองปลือโกรธอีกนะฮะ